พริก อืม ไส้กรอกอีสานครับผมพี่น้องของพี่หนุ่ยพี่เบียร์แซ่บๆมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะครับ ย่างลมควัน ร้อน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  อืม มาพี่น้องแซ่บๆครับ สนใจทักเข้าไปเลย หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ อืม พริก อืม แก้มพริกเท่านั้นไส้กรอก มาครับง่ายๆกินง่ายๆ กินหลวดไม่ต้องพิถีพิถัน ไม่รีวิวอะไรหรอกมาก บอกแค่ว่า แซ่บก็พอแล้วพี่น้อง ลองไปกินเบิ่งสั่งเบิ่ง อืม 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 แซ่บ แซ่บอีหลี กินกับน้ำจิ้ม แกมีน้ำจิ้มให้ด้วย ถ้าซื้อสองแพ็คหรือเปล่า ลองสอบถามดู เจ้าเดียวเท่านั้นที่ขายไส้กรอกอีสาน อืม ไส้กรอกจิ๋วเห็นปะ ไส้กรอกพ่วงบอกเลย แล้วก็มีไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อด้วย เข้าไปดู เพจหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ อืม ส้มผักแล้วก็มีขาย ส้มผักเฮ็ดเอง ส้มผักแม่แหละ อือหือ จับ ขิง โอ้โห อื้อหือ กินกับข้าวก็ได้เด้อ มันร้อน แซ่บ อื้อหือ อืม <laughs> พริกเบิด อืม แซ่บอืม หอม หอมแซ่บ โอ้ย มีแห้งพี่น้องครับ มีแห้งแซ่บ แซ่บเด้อเอาแซ่บละ พี่น้อง ขอบเงา เบิ่งเอานี่ เบิ่งเอาพี่น้องครับผม อืม ไผอยากกินแซ่บๆคือปอน อยากได้ของไปกินสั่งไปให้ลูกให้ผู้เฒ่ากิน เอาไปย่างรมควัน หอมพี่น้อง บ่แพงดอกทักเข้าไปในเพจเพิ่นโลด หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่เพจหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นะครับ มีที่เดียวแหละที่ขายนะครับ ไส้กรอกอีสานนี่ แซ่บ แถมน้ำจิ้มให้พร้อม บ่ฮู้ว่าต้องซื้อจังใดจังใด มีน้ำจิ้มให้ด้วยน่าจะแถมน้ำจิ้มด้วยถ้าซื้อสองแพ็คหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผมไม่อยากแบบว่า พูดพูดแบบขายเยอะมันมีกฎของมันอยู่นะครับผมก็ใครอยากอร่อยอยากได้ของอร่อยไปกิน กินกับข้าวตอนเช้าอะไรแบบนี้นะครับก็ถ้าเข้าไปในเพจเลยไส้กรอกอีสานเป็นไส้กรอกพวง อืมแนวนี้แหละแล้วก็จะมีไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อใครอยากกินเนื้อก็มีไส้กรอกเนื้อด้วยนะครับสมพักแล้วก็ขายแจ่วก็มี แจ่วแมงดาโคตรแซ่บก็มีนะครับผมพี่น้องแจ่วเราแห่งแซ่บอืมกินข้าวเหนียวหอนๆเอาไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปังปอนน้ำเด้อพี่น้องครับผม พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ